ต้องบอกว่าโผล่อย่างต่อเนื่องจริงๆสำหรับปัญหาของขบวนการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงานอย่างผิดกฎหมายในบ้านเรานะคะ อย่างคราวนี้มีการนำรถกระบะที่เอาไว้ขนส่งสินค้าเกษตรนะคะมาดัดแปลงพลิกแพลงสุดท้ายเนี่ยมีการซุกแรงงานต่างด้าวเอาไว้เดี๋ยวจะพาไปดูว่ารถกระบะคันนี้ซุกไว้ได้กี่คนค่ะ
พาขึ้นรถนอกแบบ
มา หนึ่ง
นับคนด้วยนับคนด้วย
สอง สาม สี่ ห้า อ่ะเปิดลงมาเลยไม่ต้องหัก อ่ะมา ลงมา
ตอนแรกก็นึกว่าจะหมดแล้วนะคะปรากฏว่ามาเปิดในรถปุ๊บยังมีอีกคุณผู้ชมต้องบอกว่าไม่รอดพ้นสายตาตำรวจทางหลวงอยุธยาค่ะ สกัดจับเอาไว้ได้แบบนี้และรถกระบะคันนี้ใช้พื้นที่คุ้มทุกอนูจริงๆทั้งบริเวณท้ายรถกระบะขนสินค้าเกษตรที่ดัดแปลงแผ่นไม้เสริมเป็น2ชั้นชั้นบนวางกระเป๋าสัมภาระส่วนด้านล่างเป็นช่องไว้ให้แรงงานต่างด้าวไปนอนหรือในห้องโดยสารก็ลงทุนถอดเบาะด้านหลังทั้งชุดค่ะเพื่อให้คนกลุ่มนี้ไปนั่งอัดเบียดเสียดกันให้มากที่สุดรวมๆ2จุดก็คือ16คนด้วยกันคุณผู้ชม
โอ้โฮในรถคันนี้นะ
เนี่ยที่มานั่งอยู่ที่พื้นนี่ใช่ทั้งนั้นเลยนะคะแต่ตบตาตำรวจทางหลวงอยุธยาไม่ได้ค่ะจับกุมได้ที่ถนนสายเอเชียขาเข้าในตำบลท่าตออำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลังสืบทราบว่าจะมีการขนแรงงานต่างด้าวเข้าเมืองผิดกฎหมายจากจังหวัดตากโดยเฉพาะคนกลุ่มนี้อาจเกี่ยวข้องกับเครือข่ายสแกมเมอร์ด้วยนะคะ
ครับ
ด้านนายบุญช่วยอายุ 31 ปีเป็นชาวจังหวัดตากค่ะเป็นคนขับรถคันนี้บอกว่า ไปรับรถกระบะคันดังกล่าวที่บ้านของคนรู้จักซึ่งติดต่อขอให้รับงานนี้ปลายทางก็คือส่งแรงงานต่างด้าวที่จังหวัดปทุมธานีจะได้ค่าจ้าง500 บาทต่อแรงงาน1หัว แต่ไม่รู้ว่าหลังจากส่งปลายทางที่ปทุมธานีแล้วแรงงานกลุ่มนี้จะมีใครไปรับต่อกันหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ส่วนแรงงานต่างด้าวยอมรับว่าเดินทางข้ามฝั่งจากเมียนมาผ่านทางอำเภอแม่สอดโดยชาวเมียนมาจะเสียค่าใช้จ่ายให้นายหน้า 20,000 บาทค่ะส่วนชาวจีนจะเสียให้นายหน้า 130,000 บาท
อื้อฮือ
เพื่อที่จะมาทำงานในไทยนะชาวจีนเสียเยอะกว่านะคะด้านตำรวจบอกว่าขบวนการขนแรงงานกลุ่มนี้เคยถูกจับกุมมาแล้ว2ครั้งแต่ไม่หลาบไม่จำค่ะทำพฤติกรรมเดิมๆซ้ำๆแล้วก็เท่านั้นไม่พอคุณผู้ชมในรถเนี่ยยังพบยาบ้าด้วยยาบ้า
อืม
34 เม็ดแล้วก็ยังไปพบไอซ์ 0.3 กรัมวางอยู่ข้างเกียร์รถก็เลยแจ้งข้อหาดำเนินคดีคนขับรถฐานนำคนต่างด้าวเข้าเมืองผิดกฎหมายและยังครอบครองยาเสพติดด้วยค่ะรวมไปถึงดำเนินคดีกับ 16 คนที่เป็นแรงงานต่างด้าวก่อนเตรียมผลักดันกลับประเทศต้นทางกันต่อไป
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ